สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวชุดกับเงินในกระเป๋าที่หายไป สวัสดีค่ะ Little Fluid เรียกฟ้าเรียกฟ้าก็ได้ค่ะ วันนี้ฟ้าจะมารีวิวชุดรีวิวชุดคอร์สว่าอยู่เซียนจากปรมาจารย์ลัทธิมารค่ะ ชุดที่ฟ้าจะรีวิววันนี้เนี่ยเป็นชุดของอฟชนะคะ ของร้านปราสาทแมวค่ะ จริงๆลิขสิทธิ์ของทางเรื่องประจำประจำปรมาจารย์ลัทธิมารเนี่ย จริงๆแล้วแนะนำว่าลิขสิทธิ์ของเขาอะค่ะ เขาจะอนุญาตให้คอร์สลิขสิทธิ์แท้ๆนะ จะมีอยู่สองร้านที่ได้ทำค่ะ ร้านแรกเป็นร้านอฟชของร้านโว่แต่ว่าร้านโว่อะตอนนี้หมดหมดสัญญาไปแล้ว ตอนนี้จะเป็นร้านของปราสาทแมวหรือว่าร้านเหมียวค่ะ ตอนนี้ก็หาซื้อได้นะของร้านปราสาทแมว โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าในหนึ่งเซตที่ซื้อมาเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ตอนที่ฟ้า pre มาฟ้า pre-order มาฟ้าซื้อวิกพร้อมกับตัวชุดมาเลยเนาะรองเท้าฟ้าไม่ได้ซื้อมา เพราะว่าไม่มีเงิน <laughs> เอามาเริ่มจากเซตของชุดก่อน เซตของชุดเนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมดห้าชิ้นค่ะ ก็คือจะมีเป็นตัวเสื้อ ตัวเสื้อ ตัวเสื้อนอก ที่เป็นตัวนี้ตัวนี้ที่เป็นตัวสีสีเทาเนอะแล้วก็เป็นเสื้อข้างใน แล้วก็เป็นตัวกระโปรงค่ะ แล้วก็มีตรงสายรัดเอวที่เรียกว่าโอบิหรือเปล่า น่าจะเป็นโอบิแหละ แล้วก็อันนี้เป็นโบผูกผมนะ โบผูกผมอ่ะเขาจะมากับชุดกับเซตชุดนะคะ ก็คือถ้าใครซื้อวิกแยกอ่ะ ก็คือจะไม่ได้เซตโบผูกผมนะ จะมากับชุดอย่างเดียว ก็ต้องซื้อชุดด้วยถึงจะซื้ออันนี้ได้ โอเค มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยดีกว่า เราเริ่มจากเสื้อก่อนละกัน อันนี้เป็นเสื้อนะคะ เสื้อตัวในนะ เสื้อตัวในก็ผ้าเขาอะค่ะ มันก็จะเป็นผ้าแบบเรียกไม่ถูกเหมือนกันอะมันจะเป็นผ้าลักษณะนี้ก็คือจะเป็นผ้ามีลายใส่สบายทิ้งตัวดีนะคะ แล้วก็มีลูกเล่นตรงที่เป็นปกเสื้อเขาจะเป็นสายหนังอย่างนี้ ติดมาให้ก็มี detail ความแบบ detail ให้มันดูมีอะไรขึ้นเนาะ ต่อไปจะเป็นตัวสายเสื้อด้านในนะคะ ด้านในอ่ะเขาจะเป็นเส้นอย่างนี้มานะ จะไม่อยากเป็นเสื้ออีกตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ทับนะ จะมีแค่ตัวเดียวที่เป็นเสื้อ แล้วก็ผูกอันนี้นะคะ แล้วก็ค่อยผูกด้านนอกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าปักลายค่ะ คล้ายๆกับผ้าผ้าแพรอะเป็นผ้าแพรปักลายประมาณนั้น ไม่สิ เออผ้าแพรผ้าแพรพิมพ์ลาย ทอลาย เออผ้าแพรทอลายประมาณนี้ อินเสิร์ตรูปเห็นไหม โอเคค่ะ วิธีการใส่หลายคนฟ้าเชื่อว่าหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยไอ้เส้นเนี้ย มันผูกยังไงใช่ปะคือมันมาเป็นสองเส้นอย่างเงี้ยแล้วแบบฉันจะผูกยังไง เพราะว่าที่เสื้อเขาก็ไม่ได้ให้ไม่ได้มีไอ้ตรงเชือกอันเนี้ยที่เอาไว้ให้กับผูกเนาะ วิธีการผูกนะคะ ก็คือเราจะเอาสองเส้นเนี้ยใส่เข้าไป ใส่ปกติเลยแล้วเราก็จะไขว้อันเนี้ยไปผูกไว้ด้านหลังเราเนาะ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าผูกยังไงคือแบบสมมติใส่เสร็จแล้วเราก็ไขว้อันนี้เข้าไปค่ะ แล้วก็ผูกไว้ด้านหลัง ดึงให้ตึงแล้วผูกไว้ด้านหลังเลย เสร็จแล้วก็มาผูกด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าก็เสื้อด้วยความเป็นชุดแบบจีนอ่ะ มันก็จะเป็นชุดแบบผูกไง ก็สามารถใส่ปรับได้ปรับไซส์ได้ค่อนข้างเยอะค่อนข้างหลากหลายเนาะ ก็จะมีเชือกด้านในค่ะ จะเป็นด้านในตรงนี้ เป็นเชือกเหมือนกัน ประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็น ขวาแล้วก็ปันซ้ายทับข้างบนนะคะ ชุดนี้อ่ะส่วนตัวฟ้าว่ามันค่อนข้างหลวมนะนี่ฟ้าซื้อไซส์ S มา แต่ว่าฟ้ารู้สึกว่ามันค่อนข้างหลวมอาจจะเพราะว่า เราเป็นคนค่อนข้างผอมมั้ง แล้วพอมันใส่มันก็มันหลุด ค่อนข้างจะหลวมหน่อย อาจจะเป็นเพราะเราตัวเตี้ยด้วยแหละ มันก็เลยแบบตัวมันสั้นไง เออมันก็ผูกแล้วมันก็หลุด โอเค ชิ้นแรกผ่านไป ชิ้นที่สองจะเป็นตัวโอบิ เรียกโอบิละกัน ขอให้โอบิไม่รู้ภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไร อันนี้เป็นโอบิเป็นผ้าผูกเอวค่ะ เหมือนกันเลย detail ตรงสีแดงกับสีเทาก็จะเป็นผ้าแพร ผ้าแพรทอลาย ตัวผ้าสีดำก็จะเป็นเนื้อเหมือนกับตัวชุดนะคะ ด้านหลังก็คือจะเป็นตีตุ๊กแกอย่างนี้ แปะแปะเอา ปรับไซส์ได้เหมือนกัน ตัวเชือกอันนี้เขาผูกมาให้แล้วนะ ไม่ต้องผูกเอง ใส่แล้วก็แปะได้เลย ปึก เสร็จ ประมาณนั้น ต่อไปจะเป็นตัวกระโปรง ชุดเว่ย เว่ยมาอันเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่าเว่ยมาละกันนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเวอร์ของอีหลิงเราจูเนาะ จะไม่มีกางเกงนะ จะเป็นกระโปรงเลย ไม่มีกางเกงข้างในให้ ฉันต้องหากางเกงใส่เอง แต่จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่ามันยาวอะค่ะ เป็นกางเกงแบบกางเกงแบบเป็นกระโปรงยาวถึงถึงขาเลยเนาะ ก็ไม่ร้อน เป็นกระโปรงให้ ต่อไปจะเป็นตัวนอกสุด detail อยู่ตรงนี้แหละ อันนี้เป็นเสื้อนอก ชุดเสื้อคลุมตัวนอกตัวใหญ่มาก แบบมากถึงมากที่สุด แล้วก็อันนี้จะเป็น detail ตรงแขนนะคะ ก็จะเป็นผ้าแพรเหมือนกัน เป็นผ้าแพรทอลายเนาะ เย็บติดแบบนี้เป็นปัก อ่ะ อันเนี้ยมันจะต่างกับร้านโว่ตรงที่ว่าร้านโว่มันจะมีสกรีนตรงเนี้ย เป็นเหมือนกับเป็นลายแบบลายคล้ายๆลายเพลิงอะอยู่ แต่ถ้าเป็นร้านเหมียวมันจะไม่มีเนาะ พอดีว่าฟาร์มไม่ได้ซื้อร้านโว่มา ไม่มีต้นแบบให้ดูว่าเป็นยังไง ร้านโว่มันจะเป็นลาย แบบเห็นเป็นลายทอเลยอะ เป็นแบบเป็นลายสกรีน น่าจะเป็นลายสกรีนมั้ง เป็นลายแบบเป็นลายปริ้น เป็นไฟไฟอะค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยของร้านเหมียวก็จะไม่มีเนาะ แล้วก็จะเป็นผ้าไล่สีเหมือนกัน โอเค อันนี้จะเป็นเผื่อใครแบบไปดูของแท้ของปลอมนะ ให้ดูป้าย อันนี้เป็นป้ายของ Official Official เลยก็จะเป็น ของของชื่อร้านนะคะ แล้วก็ของ Official เหมียวกับชื่อของเรื่องเนาะ เป็นโลโก้ของเรื่องเลย ผ้าอันนี้ก็จะเหมือนกับเหมือนกับตัว เสื้อเลย แต่ว่ามันจะ detail มันอยู่ที่ว่าผ้าที่เขาใช้ทอเข้าไปด้วยกันนะมันจะมีความมัน เวลาใส่มันจะมี texture ส่วนตัวเนื้อผ้าฟ้าว่ามันใส่สบายนะ อาจจะร้อนนิดนึงเรื่องอากาศประเทศไทยนี่แหละ แต่ว่าเนื้อผ้าทิ้งตัวดีค่ะ เวลาเดินมันก็จะพลิ้วสวย ต่อไปมาพูดถึงชุดอื่นบ้าง จริงๆอันนี้ขอไปแทรกเก็บความรู้เนอะ เพราะว่าฟ้าเคยเช่ามา อย่าเรียกว่าเช่าเรียกว่าซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใส่แล้วก็ขายต่อไปดีกว่า หลายคนถามข้อเปรียบเทียบระหว่าง อฟชโวกับ อฟชเหมียว อฟชโวอ่ะ ฟ้าตอนนั้นฟ้าเคยซื้อชุดหลันจ้านเวอร์เด็กมา แต่ว่าก็ไม่ได้คอเพราะว่าหาวิกไม่ได้ก็เลยขายไป เนื้อผ้าค่ะ ถ้าเป็นของอฟชโวอะฟ้ารู้สึกว่าเนื้อผ้ามันจะแข็งกว่าชุดของของอฟชเหมียวนะ คือเนื้อผ้าเขาจะแบบมีความเบาอะคือมันใส่ไม่ร้อนเว้ยแต่ว่าไม่แน่ใจเป็นเพราะว่ามันเป็นชุดสีขาวหรือเปล่านะ คือมันใส่ไม่ร้อนแต่ว่าตรงที่มันทิ้งตัวมันทิ้งตัวไม่สวย คือด้วยความที่ผ้าเป็นผ้าแข็งไง เออมันไม่นิ่มแล้วว่าทิ้งตัวมันเวลามันเดินอะมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนาะอันนี้คือข้อแตกต่างของเนื้อผ้า ส่วนเรื่อง accessory ชุดอะค่ะ คือร้านเหมียวอะเขาจะขายแยกเขาจะขายแยกนะ ก็คือชุดวิกแล้วก็รองเท้าอย่างที่บอกไปว่าผ้าผูกผมอะไรก็ตามของวิกเนี่ยมันจะไม่มีอยู่ในวิก คือคือไอ้ตรงหน้าร้านที่เขาตั้งโชว์รูปของเขามันจะมี ถ้าถ้าเกิดใครแบบให้เป็นของหลังจ้านมันจะมีผ้าคาดหน้าผากแล้วก็มีกวานด้วยใช่ปะแต่ซื้อมาจริงๆไม่มีนะ แค่โชว์เฉยๆดังนั้นใครอย่าเข้าใจผิด ถ้าร้านพี่เขาน่าจะแจ้งอะค่ะว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็อ่านดูให้ดีแล้วกัน ส่วนต่อไปมาถึงเรื่องวิกบ้าง อันนี้วิกขออนุญาตไม่ถอดนะคะ เพราะว่าหัวข้างบนข้างในยุ่งมาก ชอบความมัดจุก อันนี้เขามัดมาให้นะ คือร้านวิกเขาก็จะตัดเป็นทรงมาให้เลย แล้วเราก็มาพ่นสเปรย์เซตหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยฟ้าเซตมาไม่สวย เพราะว่าเก็บไว้ในถุงนานแล้วแล้ววิกมัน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 มีเกลียวค่ะ ต้องไปยืดใหม่เนาะ อันนี้ฟ้าก็ยังไม่ได้ยืดเพราะว่าไม่มีเวลา ก็เลยมาเซตคร่าวๆไว้ก่อน ชอบ detail ตรงที่ว่าเขามัดจุกให้เว้ย คือชอบอันนี้จริงๆเนี่ยไม่มีความมัดจุกให้ฉันนะฉันชอบมากเลย อันนี้คือเซตนะ ถ้ามาของจริงมันก็จะแฟบอย่างนี้ เวลามาในถุง อันนี้เราเซตขึ้นไปให้มันชี้ๆเป็นเสาอากาศ เป็น Wi-Fi นะคะ วิกอันนี้น่าจะยาวประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซน คือยาวมาก ถึงขั้นที่ว่ายาวมากจริงๆ หนักหัวเหมือนกัน เทคนิคเวลาใส่วิกยังไงไม่ให้วิกหลุดเนาะ ให้ใช้กิ๊บดำอะค่ะ กิ๊บดำนักเรียนอะที่เราติดกันอะติดเข้าไปตรงเนี้ย แทรกเข้าไปเลย เพื่อไม่ให้วิกมันหลุด แทรกเข้าไปได้เลยเนาะ เราก็ระวังวิกพันนิดนึง ประมาณนั้น โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ก็มารีวิวชุดคร่าวๆ อาจจะไม่ไม่ได้รีวิวดีมากเนาะ แต่ก็สุดท้ายแล้ว อันนี้ขอพูดในฐานะที่เป็นติ่งปรมาจารย์ละกัน ก็คือ อันนี้ขอพูดโดยรวมเลยแล้วกันสำหรับใครที่หาหาชุดคอสอยู่อะไรยังไงนะคะ จะบอกว่าในเรื่องของปรมาจารย์ลัทธิมานเนี่ย เขาได้มีข้อตกลงหรือสัญญากับทาง กับทางบริษัทของเขานะว่าชุดอะให้ให้เป็นแค่ของอฟชเท่านั้น ก็คือตอนนี้จะเป็นร้านเหมียวนะคะปราสาทแมวเนาะ ก็ไม่ขอฟ้าขอไม่สนับสนุนชุดคอสผิดลิขสิทธิ์ของของเรื่องนี้นะคะ คือถ้าเรื่องไหนที่เขาแบบออกมาแล้วว่าเออคุณต้องซื้อของลิขสิทธิ์นะ ก็อยากจะให้สนับสนุนค่ะ เข้าใจแหละว่าชุดมันแพง แต่เราก็อยากจะให้แบบสนับสนุนของแท้มากกว่าเนาะสำหรับแบรนด์ที่เขาแบบบังคับว่าเออมันเป็นของมันเป็นลิขสิทธิ์อะค่ะ แบบ ไม่อยากให้ส่งของจริง ใครใส่ก็ไปเช่าไปเช่าดูก็ได้นะ ไปหาเช่าตามร้านเช่าก็มีนะคะ ก็จริงๆก็ไม่อยากให้สนับสนุนของปลอมเท่าไหร่ เพราะเรารู้สึกว่าเออบางทีคนเขาทำมาแล้วอะเขาแบบเขาทำมาเขาก็ควรจะแบบได้ผลตอบแทนที่มันดีกลับไปหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็อยากจะฝากไว้หลายคนที่เห็นว่าเออชุดคอสแบบไม่อฟชมันถูกมันถูกใช่ แต่ว่าส่วนตัวแล้วอะเรารู้สึกว่าเอออะไรที่มันเป็นแบรนด์ที่เขาแบบ ที่เขาบอกมาแล้วว่ามันควรจะเป็นแค่เขาคือเหมือนว่าเขาขอความร่วมมือมาแล้วค่ะว่าเอออยากจะให้เป็นแค่ของเขาอย่างเดียวนะเขาไม่อยากให้ใครแบบเอาเขาเรียกว่าไงอะเอาผลงานของเขาไปหารายได้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะสนับสนุนให้แค่เป็นของอฟชละกันนะคะ ตามชุดฉันแล้ว ร้านเช่าชุดคอสก็มีของอฟชเยอะแยะเลยเนาะ อาจจะหายากอาจจะถ้าเกิดซื้อมือหนึ่งราคาอาจจะสูงหน่อยนะคะเออเราก็บอกไว้ก่อนเลยนะว่าชุดนี้เนี่ยฟ้าก็กำลังจะปล่อยนะคะคิดว่าน่าจะได้เอาไปถ่ายไพรอีกรอบนึงหรือไม่ก็ น่าจะได้ test คอร์สหรือไม่ก็ re cos อีกรอบนึงก่อนนะฟ้าจะปล่อยนะคะราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย เนาะเพราะว่าชุดนี้มือหนึ่งจะไม่มีตำหนิอะไรทั้งสิ้นฉันใส่แบบรักษาของมาก ประมาณนั้นนะคะ ก็ใครสนใจติดต่อมาได้เดี๋ยวฟ้าจะลงขายไว้หน้า Facebook เนาะ หน้าราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย นี่แหละประมาณนี้เพราะว่าเป็นชุดมือหนึ่งแบบสภาพสภาพดีมากไม่มีตำหนิอะไรเลยชุดนี้ฟ้าพาฟ้าพีมา สามพันกว่า สามพันบวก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 นะจ๊ะ โอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะคลิปหน้าจะทำอะไร คลิปหน้าน่าจะมาเล่าเรื่องของ ข้อควรระวัง ข้อห้ามในการคอสเพลย์กันค่ะว่ามีอะไรไปเจอกันได้ในคอร์สช่วงคอร์สก่อนตายเนาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ